ยังล่ะพ่อใหญ่อุด เจอของใหญ่ คุยหมานหมาน อย่าเสียงดัง พี่น้องหลาย เจอของใหญ่พ่ออุด ปูดเจอของใหญ่ ปลากุดใหญ่เลยพี่น้อง
เต็มมือเลยอ้วนนำ
คักแต่ว่านี่ก็ถืกอยู่นี่ คือหม่องนี้ตัวเฮาได้ปลาค่อเนาะ ปลากุดใหญ่เด้อพี่น้อง คักคักคัก บาทแรกเลย
บาทแรกโชคมัน
หมานแล้ว หมานแล้ว เหลืองอุ้ยหุยเลย ตัวเดียวก็เต็มอิ่มแล้วสองคนนี่
เต็มอิ่มแล้ว
ตัวใหญ่คักเลยล่ะพี่น้องเอ้ย บาทเดียว บังจำปืน คือแล้ว คือแล้ว นี่พี่น้อง ฝั่งทางพุ้นเพิ่นก็มีคนหว่านแหอยู่ค่ะ ทางพุ้น หมานแล้ว <laughs> คือแล้วพี่น้อง คือแล้ว
กินแล้ว
นี่ก็ได้อยู่
บาทเดียวก็พอต้ม
บาทเดียวก็พอต้ม เบิ่งถืกหลายอยู่นี่ ไป
เก่ง
ไม้ก็หลายคือว่าแล้วอะ
ไม้ก็หลาย ไปเอามัน
เอาเลย เออ หว่านไปเรื่อย
ๆ บกปดเอา
แต่หม่องนี้ไม้บ่ค่อยหลายปานใดเลยเนาะ
มีบ่หลาย
คนสองสามคนพี่น้อง ปลดปลาใส่พระอุดก่อน
เต็มๆ เลย
อิหยังเต็ม ไม้ติดเต็ม <laughs> เอาแล้ว ไม้ติดอีกแล้ว อีกแล้ว
มันบ่แม่นยางเนาะ มุดน้ำ
ถอดเกิบเลยพี่น้อง มุด <laughs> มุดปลา เดี๋ยวทางพี่เพิ่นก็มา
อะไรได้ดีวะ
เอาแหขึ้นได้บ่เท่านี้
เดี๋ยวขึ้นได้บ่ ขึ้นบ่ได้ก็ไว้นี่วะ
แหติดแล้ว ติดแล้วล่ะพี่น้อง
โอ้ย เลิกเอารถ ขึ้นบ่ได้แท้ๆ
<laughs> จังเลยนะ
ติดต่อบักใหญ่เลย เลือกก็หลุด
นี่ได้แหขึ้นก็ว่าดีแล้ว <laughs>
ชื่อดี
ตอมหลาย อุปกรณ์หาปลานะคะ
ขี้ยาง
ขี้อันล้อยางสิ
ยางในรถ
ยางในรถ
10 โล
เวลาวันมันได้จังหวะวันแม่ติ
โอ้มันก็วานยาก
วันยากเนาะมันคือเขายืนทั้งเฮีย
มันกลางเลยนะ คือเนี่ย
แต่มันก็เอามาง่ายเนาะ อันนี้ก็ปลดปลาติดไม้อยู่นี่
เปิดปลาติดใหม่อยู่ได้วะ
<laughs> แหติดไม้
เปิดปลาติดใหม่
ติดไม้แล้ว ไอ้ยายเรามาหาบักหอยน้ำบ่
ครับ
เอาไปตาเย็นดีเถอะ
หาน้ำนั่นไปถึงแค่ตรงนั้นพอดีเลย
ปลาหนาออก เฮ้ยขึ้น ไปโป้งไหม ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว หยัง ปลาตัวใหญ่ติ ติดไม้ใหญ่ <laughs> ยากะเว้นก็จังสิละพี่น้องบ่มีเวียกมีงานก็มา หาบ้านแหพุ่นคุณยาย คุณยายเจ็บหอยพุ่น ตัวใหญ่บ่
ร้อยหน่อย
ไม่หลายแล้วแถวนี้
เหยียบต่อไปไป
ติดอีก ติดอีก ทางพี้ก็มุดอยู่ บ่ทันเซาอยู่ มันขึ้นมาพันใดอยู่ติ
ขึ้นบ่ได้ มันหลาย
ไม้มันหลาย โอ้ ผู้ใดปลาใหญ่ตินั่นหอบขึ้น <laughs> หอบขึ้นฝั่งว่าแต่ได้ปลาใหญ่
โอ้ กินใส่บ่นี่
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง หมานอยู่ตัวละนี่ ได้หลายตัวอยู่นี่ คืออยู่ อันนี้ปลาหยังก่อนนี่เจ้า ปลากระตุบ โอ้ ปลา
ปลาสร้างเหยียบ
ปลาสร้างเหยียบ เอาใหม่ก็ได้หลาย
โอ้ย มา
เจ้ามาคนเดียวนะ มาทีมเจ้า
<laughs> มาสองคนนี่ล่ะ บ่ได้มาหลายคนดอก คนหนึ่งอาศัยว่าดึงให้
โอ้ บ่ ไปพ้อหมู่นี่ เฮ้ย มันติดอะไร
ติดอีหยัง
เมื่อก่อนนี่มอง ดึงบ่ไป แงกระติด
เออ เดี๋ยวได้ ผมกินข้าว ได้บ้องนี่บ่
เมื่อยแล้ว มันก็เซาติดแล้วได้นั่น
มันติด เอาไหม เอาไหม เอาไหม
<laughs> มันบ่ได้จังหวะมัน
มันบ่ได้จับอันนี้
ต้องผุนน้ำปลาตินั่น
เฮ้ย เบิ่งมันขาด ฮอดไสล่ะ แหเจ้า
เออ เลยวันเลย บ่ถึงหรอก
มันไปตาอันนั่งอันนี้ไปตาจังหวะวานนี่เด้อ <laughs> ย่านนั้น มันบ่คือเฮายืนเนาะ
เฮ้ย น้ำเนาะ
ปาด ปลาตัวบักใหญ่
แล้วเลย อันนี้มันยังมันลอยเลยนี่ ขอนลอย เห็นแล้ว ลอย
น้ำ ปลาตัวบักใหญ่
เขาไฟ เงาไฟ
เงาไฟบักอย่างใหญ่
แล้วเนาะนี่เนาะ โอ้ย โอ้ ทางนั้นมันเลือกออกเบิด
ปลาออกหมด
ติดมันเหม็นหน่อยเดียว มันบ่กลม
แหอ้วนมองเขาติดคาอยู่นั่น
โอ้ กันเนาะ กันเนาะ
ขอนคือสิหลายปีแล้วล่ะเนาะ
เอาไว้นี่ละ
เอาลงน้ำเดี๋ยวก็สิหว่านพ้ออีก
โอ้ นึ่งในเป็นตากาเต็มปากเลยเป็นแต่
ก็ได้ มัน
อาญะอยู่
ไปบ่เป็น
เพิ่นก็ติดคือกัน
กลับคืนแต่ถ้าผลยันไหม
Ya, benda lah ya.
นี่พี่น้องปลาที่ได้ นี่ ก็ได้กินแล้ว ได้แล้ว ได้มามื้อนึงก็บ่หลายตัว สองสามตัว แช่น้ำแข็งไปพร้อมค่ะ ก็สิเมือบ้านแล้วพี่น้อง พอได้กินแล้ว นี่ก็ปลาตัวใหญ่ ได้หลายอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ